เปิดตัวกันมาล้านกว่าบาท คันนี้วันนี้อ่ะลดลงกว่า ห้าแสนเลย สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้อยู่กับจีน่าเช่นเคย วันนี้มีคันพิเศษมาบอกกัน Isuzu D-Max Mu-X ค่ะ เปิดตัวกันเกือบจะล้านสี่กันอยู่แล้ว กับตอนเปิดตัว แล้วคันนี้เป็นตัวโมเดลที่เรียกว่าเป็นรุ่นแบบน่าใช้งานมากๆนะคะ โดยเฉพาะรุ่น Elegant ที่ทำเครื่องมาเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า โคตรเท่เลย วันนี้ล้านสามไม่เอาแล้ว วันนี้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด Elegant หนึ่งจุดเก้า แปดแสนนิดๆเท่านั้นเองค่ะ รถสวยมากๆเลย พร้อมทั้งคุณจะได้สีพิเศษที่คุณไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มแล้วนะ ปกติสีนี้ Pearl White นะคะ ต้องเสียเงินเพิ่มประมาณ หมื่นสองพัน ถ้าเกิดว่าเป็นตอนเปิดตัว แต่ว่าคันนี้ไม่ต้อง สบายๆ ชิวๆค่ะ แล้วเราจะมา add on กันอีกในเรื่องของออปชันดีไซน์ต่างๆ ในเรื่องของล้อแม็กแต่งค่ะ แน่นอนค่ะ ได้ในส่วนนี้ฟรีๆ มูลค่าหลายหมื่นบาทกันเลยทีเดียวนะคะ มาดูกันซิว่าในส่วนของออปชันมีอะไรเพิ่มเติมอีกนอกจากนี้ มีในส่วนของเซ็นเซอร์ ซึ่งไม่ได้มีแค่เซ็นเซอร์ถอยหรือเซ็นเซอร์หน้า แต่ว่าเป็นเซ็นเซอร์รอบคันกันเลยค่ะ สวยมาก น่าใช้งานมากๆ พร้อมทั้งพอเป็นความอีซูซุแล้วเนี่ย การใช้งานค่อนข้าง smooth ส่วนของข้างหลังดีไซน์ดีนะเลิศเลยมีกล้องถอยให้แล้วด้วยนะคะ สีดีในส่วนของสีนะคะ เรื่องของโลโก้ต่างๆเขาจะเป็นโครเมียมเห็นไหม แต่ว่าพอมาดูกันที่ลวดลายตรงไฟข้างๆเนี้ยค่ะ เขามีความลูกเล่นนะคะอ่ะเขามีความเป็นความโคมดำหน่อยๆ สวยมาก ส่วนนี้จีน่าว่าเขาเสริมความสปอร์ตให้แบบลงตัวเลย อุ้ยเมื่อกี้นึกว่าเราต้องแบบเปิดเอง โทษนะคะ ไฟฟ้าจ้า สาบานว่าไม่ได้เตรียม อ่ะ เรามาดูกันต่อค่ะ ในส่วนของภายในบอกเลยว่ากว้างขวางมาก โดยเขาเป็นรถ พี พี วี อะเนาะ กว้างขวางอยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดว่าเราจะกดปิดก็สบายค่ะ แบบนี้เลย อยากรู้กันหรือยังคะว่าภายในจะเป็นยังไง ภายในบอกเลยว่า elegant สมชื่อสุดๆเลย คือโหมดมันเยอะมากเลยอะดูดิ โหมดช่วยต่างๆ แล้วพร้อมทั้ง เอ บี เอส โหมดด้วยนะ เมื่อกี้นะคะ อุ้ยเจอแล้ว คันนี้เลขไมล์อยู่หน้าจอเลย อยู่ตรงนี้ สามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเอง รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไม่ได้ต่างอะไรจากห้างป้ายแดงเลย เอาดีๆ เลขไมล์โคตรน้อย เดี๋ยวเรามาดูกันที่ฟังก์ชันกันค่ะ นอกจากพวงมาลัยที่เป็นพวงมาลัย multifunction แบบนี้แล้ว เรื่องของหน้าจอก็ไม่แพ้กัน สั่งการเป็นภาษาไทยนะ ดูซิเลือกโหมดได้ภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ กดตกลงไปเลยบลูทูธได้นะคะ ยู เอส บี สายพอร์ตต่อนอกต่างๆนะคะ ได้เลย หรือว่าคุณจะกดอีกแถบหนึ่งมาเป็น Mirror Link หรือ Mirror Case ก็ได้นะคะ คือก็จะง่ายๆว่าจะเป็นการสะท้อนหน้าจอของระบบโทรศัพท์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่า Android นั่นเองนะคะ ง่ายมากพร้อมทั้ง Apple CarPlay ก็ย่อมได้นะคะ ดีเนาะส่วนตรงนี้นะคะ นอกจากนี้ brake hold นะคะ auto brake นะคะต่างๆ พร้อมโหมดขึ้นเขาลงเขาช่วยจอดต่างๆ คือง่ายๆว่าคันนี้มันมาพร้อมใช้งานอยู่แล้ว แค่โหมดแค่นี้เราก็ยังแทบที่จะพูดกันไปไม่หมดเลยนะ ในส่วนนี้นะคะ นอกจากนั้นแล้วค่ะ ในเรื่องของคอนโซลต่างๆ แผงควบคุมต่างๆนะคะ ก็ยังเป็นสีเดียวกันแม้แต่ตรงนี้ปกติแล้วเราจะเห็นเป็นสีโครเมียมเนาะแต่คันนี้เป็นสีเดียวกับสีเบาะเลยนะคะ ดีมากๆอ่ะ ก็ในส่วนของตรงนี้สาวก mobile นะคะ ใครที่ติดโทรศัพท์มือถือแบบเราว่างงูขึ้น มีช่องชาร์จแบตแล้วนะ มีช่องชาร์จถึง สอง ช่อง ไม่ต้องแย่งกันด้วย เฮ้ยดี เป็นช่องชาร์จแบบ ยู เอส บี นะคะ โคตรสวยเลยว่าไป แต่ว่าถ้าใครที่แบบ เฮ้ย ไม่มี ยู เอส บี ว่ะ อะไรอย่างเงี้ย ก็ยังมีปลั๊กชาร์จแบบสองตาแบบนี้ เป็นแบบปลั๊กชาร์จไฟบ้านนะ อีกหนึ่งจุด มาเลยสำหรับคันนี้เครื่องยนต์นะคะ จะเป็นเครื่องอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยซีซี แรงม้าประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ จากข้อมูลทางเทคนิคนะ แน่นอนว่าทุกอย่างจะเดิมๆจากโรงงานค่ะ เพราะว่าเรายังไม่ได้มีการทำอะไรเลย เอาง่ายๆว่ารถเดิมๆอ่ะ คือรถสวยเดิมมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วอย่างนี้นะคะ ออกรถง่ายๆ อนุมัติไวๆที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ ถ้าคุณคิดว่างบนี้ใช่สำหรับคุณและรถคันนี้ถูกใจแล้วก็ทักบ้านเขียวมานะคะ ส่งฟรีทั่วไทย ทำสัญญาฟรีทั่วประเทศ จัดได้ทุกอาชีพ ใครเป็นสายข้าราชการ ใครเป็นสายเจ้าของกิจการตัวเอง หรือว่าพนักงานประจำก็ได้นะคะ รถยนต์คันนี้พร้อมอยู่แล้ว ออปชั่นเก๋ๆแบบนี้มีให้คุณเท่านั้นค่ะ มาเลยค่ะ บ้านเขียวหรือว่าจะเป็นบ้านฟ้าก็ได้นะคะ ทักมาหาเราเลย แล้วคุณล่ะคะชอบคันนี้ที่ตรงไหนหรือว่าถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าถูกใจแล้วก็ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ให้คันนี้เป็นคำตอบนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย